บทที่ 2077 เหมิงอันเหวินเดินทางข้ามเวลาหรือไม่ หลินโม่อยู่ไม่รู้ว่าข้อเสนอแนะของเขาจะเป็นประโยชน์หรือไม่ และเขาก็ไม่ได้ใส่ใจปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อได้เห็นท้องฟ้าที่กว้างขึ้นหลินโม่อยู่ก็มีชุดความคิดของตัวเองมานานแล้ว ในความเป็นจริงมันง่ายมาก และไม่จำเป็นต้องมีกลยุทธ์ใด ๆ เขาเชื่อว่าตราบใดที่เขาบรรลุขอบเขตเซียนราชันกองทัพอมนุษย์ของเขาก็จะกวาดล้างทุกเผ่าพันธุ์ เว้นแต่จะมีสูงสุดปรากฏขึ้นในบรรดาเผ่าพันธุ์ต่างๆ ก็จะไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ แม้ว่าพวกเขาจะมีจุดแข็งที่ซ่อนอยู่มันก็จะไร้ประโยชน์ กำปั้นที่แข็งแกร่งคือความจริงที่ยากจะปฏิเสธแผนการทุกประเภทเปราะบางราวกับกระดาษเมื่อเผชิญกับความแข็งแกร่งที่แท้จริง หลังจากออกจากเครือข่ายจักรพรรดิมนุษย์หลินโม่อยู่ก็เปิดใช้งานเรือรบของเขาและมุ่งหน้าไปยังสนามรบโบราณที่ใกล้ที่สุด เรือรบล่วงหน้าไปอย่างเงียบๆในห้วงอวกาศลึกและหลินโม่อยู่ไม่ได้เสียเวลาไปครึ่งวันเริ่มต้นการปรับแต่งอัครรูนอย่างละเอียด อัครรูนทั้งหมดที่เขาเชี่ยวชาญจำเป็นต้องได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียด เพื่อนำอัครรูนแต่ละตัวไปสู่สถานะที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในอนาคตเมื่อวาดอัครรูนเขาจะสามารถบรรลุผลลัพธ์ที่ดีที่สุดได้ หลินโม่อยู่ปรับแต่งอัครรูนแต่ละตัวอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เขารู้ว่านี่ก็เป็นรูปแบบของการสะสมเช่นกันการปรับแต่งอย่างละเอียดแต่ละครั้งคือการตรวจสอบความเข้าใจในอัครรูนของเขา ในขณะที่ปรับแต่งอัครรูนอย่างละเอียดเขาก็ไม่ลืมที่จะทำงานหลายอย่างพร้อมกัน โดยดำเนินการวิธีการกลั่นแสงดาวเพื่อควบแน่นดวงดาวไปทีละดวงอย่างต่อเนื่อง ในขณะนี้มีดวงดาวหลายสิบดวงอยู่ในโลกวิญญาณของเขาแล้ว ดวงดาวเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วโลกวิญญาณส่องแสงด้วยแสงดาวทำให้โลกวิญญาณทั้งหมดดูเหมือนท้องฟ้าดาราจริง ครึ่งวันต่อมาเรือรบก็โผล่ออกมาจากห้วงอวกาศลึกและหลินโม่อยู่ก็ออกจากเรือรบก้าวบนทางช้างเผือกของกฎหมายแสงดาวเพื่อเดินในส่วนสุดท้าย แม้ว่าการเดินทางในห้วงอวกาศลึกจะรวดเร็วแต่ความแม่นยำของมันก็ไม่ดีนัก ความคลาดเคลื่อนหลายสิบล้านกิโลเมตรเป็นเรื่องปกติและในกรณีที่รุนแรงอาจคลาดเคลื่อนหลายสิบล้านหรือแม้กระทั่ง100ล้านกิโลเมตร โชคดีสำหรับเขาในตอนนี้แม้แต่100ล้านกิโลเมตรก็เป็นเพียงเรื่องของวินาที สนามรบโบราณยังคงเงียบสงบและหลินโม่อยู่ยืนอยู่เหนือมันกวาดสายตาไปทั่วพื้นที่ ในสนามรบมีหอคอยสูงที่แตกหักโดดเด่นมาก รูปลักษณ์ของมันคล้ายกับหอศักดิ์สิทธิ์เสมอถึง 80-90% และหอคอยก็ถูกปกคลุมด้วยอัครรูน ไม่เพียงแต่บนตัวหอคอยเท่านั้นแต่อัครรูนยังเชื่อมต่อกับพื้นดินเชื่อมโยงสนามรบโบราณทั้งหมด สนามรบโบราณจริงๆแล้วเป็นอาวุธสงคราม หลังจากหลายปีผ่านไปการกลับมาอีกครั้งอาณาจักรของหลินโม่อยู่ก็ดีขึ้นและความเข้าใจในอัครรูนของเขาก็แตกต่างจากเมื่อก่อน ด้วยมุมมองปัจจุบันของเขา เขาเห็นฉากที่แตกต่างกันมากมายจริงๆ บางส่วนของสนามรบโบราณใช้วิธีการแยกอัครรูนแต่ไม่มากนัก ดูเหมือนจะเป็นผลงานของอาจารย์ข้าจริงๆ หลินโม่อยู่เข้าสู่สนามรบโบราณและพบแกนกลางของสนามรบอย่างรวดเร็วผ่านช่องว่างของมัน แกนกลางถูกทำลายไปแล้วให้ผลลัพธ์เพียงเล็กน้อย หลินโม่อยู่ไม่รีบร้อนเขาออกจากสนามรบโบราณและบินไปยังแห่งต่อไป ในอาณาเขตดาวเมืองศักดิ์สิทธิ์มีสนามรบโบราณทั้งหมด 999 แห่ง กว่า 700 แห่งอยู่ในพื้นที่หลักและที่เหลือ 300 แห่งอยู่ในพื้นที่ระดับกลางและระดับสูง หลินโม่อยู่วางแผนที่จะสังเกตสนามรบโบราณให้มากขึ้นและเปรียบเทียบรูปแบบของพวกมัน รูปแบบของแต่ละสนามรบมีจุดที่แตกต่างกันและระดับการทำลายที่แตกต่างกันการเปรียบเทียบมากขึ้นจะทำให้เขาสามารถฟื้นฟูรูปแบบที่สมบูรณ์ได้ ในระหว่างการแข่งขัน4อาณาเขตดาวรูปแบบที่สร้างหุ่นเชิดและมอบสติปัญญาให้กับพวกมันได้รับการฟื้นฟูจากสนามรบโบราณ ต่อมาหลินโม่อยู่ก็ได้รับรูปแบบนี้เช่นกันแต่พบว่ามันมีประโยชน์เพียงเล็กน้อย ข้อจำกัดมีมากเกินไปและมันไม่สมบูรณ์ นอกเหนือจากรูปแบบหลินโม่อยู่อยากรู้มากขึ้นว่าทำไมหอศักดิ์สิทธิ์ซัมเมอร์ของเหมิงอันเหวินจึงปรากฏที่นี่ ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคืออะไร หลินโม่อยู่สังเกตสนามรบโบราณทีละแห่งจากพื้นที่หลักไปยังพื้นที่ระดับกลางและจากนั้นไปยังพื้นที่ระดับสูง หลังจากตรวจสอบสนามรบโบราณหลายสิบแห่งในที่สุดเขาก็มีการค้นพบอีกครั้ง ในสนามรบโบราณแห่งนี้ในพื้นที่ระดับกลางรูปแบบก็ถูกทำลายไปแล้ว 70-80% เช่นกัน มีเพียงส่วนเล็กๆที่อยู่หน้าหลินโม่อยู่เท่านั้นที่ยังค่อนข้างสมบูรณ์ หลินโม่อยู่มองไปที่อัครรูนที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนมากนี่คืออัครรูนกฎหมายเวลา อัครรูนนี้ก็ถูกทำลายบางส่วนเช่นกันแต่หลินโม่อยู่ก็ยังจำได้ทันทีว่าเป็นอัครรูนกฎหมายเวลา อัครรูนกฎหมายเวลาไม่ค่อยถูกใช้ในรูปแบบเว้นแต่รูปแบบนั้นจะเกี่ยวข้องกับเวลา หลังจากตรวจสอบสนามรบโบราณจำนวนมากหลินโม่อยู่ก็เข้าใจคร่าวๆถึงวัตถุประสงค์ของรูปแบบภายในพวกมัน วัตถุประสงค์แรกคือการดูดซับพลังงานและสร้างนักรบหุ่นเชิดที่สร้างด้วยพลังงาน วัตถุประสงค์ที่สองคือการมอบสติปัญญาที่เรียบง่ายให้กับหุ่นเชิดเหล่านี้ทำให้พวกมันสามารถปฏิบัติตามคำสั่งในการต่อสู้ได้ ตอนนี้เขาได้ค้นพบวัตถุประสงค์ที่สามอัครรูนกฎหมายเวลา รูปแบบนี้เกี่ยวข้องกับกฎหมายเวลาอย่างแท้จริงเหนือกว่าจินตนาการของหลินโม่อยู่อย่างสิ้นเชิง รูปแบบนี้ซับซ้อนและทรงพลังมากพอแล้วหากเพิ่มกฎหมายเวลาเข้าไป มันจะแข็งแกร่งขนาดไหน กฎหมายเวลามีบทบาทอย่างไร หลินโม่อยู่รู้สึกมาตลอดว่าไทม์ไลน์ของสนามรบโบราณนั้นวุ่นวายมาก สนามรบโบราณดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับสงครามโบราณและมีข้อความที่ทิ้งไว้โดยเหมิงอันเหวินทำให้เขามั่นใจ 100% ว่าสนามรบโบราณเกี่ยวข้องกับเหมิงอันเหวิน ตอนนี้เมื่อเห็นอัครรูนกฎหมายเวลาและนึกถึงพลังแห่งเวลาและอวกาศที่ปะทุขึ้นนอกโลกเล็กๆหลินโม่อยู่ก็มีความคิดที่กล้าหาญขึ้นมาทันที เป็นไปได้ไหมว่าอาจารย์ของข้าเดินทางข้ามเวลาข้ามแม่น้ำแห่งเวลาและกลับไปสู่ยุคโบราณ หลินโม่อยู่รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ตัวเขาเองเคยเดินทางมาจากโลกอื่นและแม่น้ำแห่งเวลามีอยู่จริง ดังนั้นจึงอาจเป็นไปได้ที่จะข้ามมันไป นอกเหนือจากนี้เขาไม่สามารถคิดวิธีอื่นใดเพื่ออธิบายสิ่งที่เขาเห็นในสนามรบโบราณได้ สุดท้ายแล้ว ก็ยังเป็นเพราะความแข็งแกร่งไม่เพียงพอ หลินโม่อยู่ถอนหายใจเบาๆและหยุดครุ่นคิดถึงปัญหานี้ เรือรบกลับเข้าสู่ห้วงอวกาศลึกอีกครั้งกำลังจะเริ่มต้นการเดินทางที่ยาวนาน เขากำลังมุ่งหน้าไปยังพื้นที่รอบนอกไปยังสถานที่รับมรดกต่อไปของราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ เขายังคงปรับแต่งอัครรูนอย่างละเอียดต่อไปในขณะที่กลั่นกรองแสงดาวและรวบรวมดวงดาวอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่ทำงานหลายอย่างพร้อมกันเท่านั้นแต่หลินโม่ยังใช้จิตใจของเขาในสามทางวาดอัครรูนด้วยจิตวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่องแยกพวกมันและรวมพวกมันเข้าเป็นรูปแบบ ระหว่างทางความเข้าใจในอัครรูนของเขาก็ลึกซึ้งขึ้นและโดยไม่รู้ตัวหลินโม่อยู่ก็รู้สึกว่าอาณาจักรของเขาก็กำลังดีขึ้นเช่นกัน เขารู้สึกว่าเขาสามารถก้าวหน้าต่อไปในทางช้างเผือกของกฎหมายถึงชั้นที่3ของขอบเขตเทพราชันได้โดยไม่มีปัญหาใดๆอย่างไรก็ตามความคืบหน้าของเขาในกฎหมายเวลาและอวกาศมีจำกัดดังนั้นเขาจึงยังไม่ได้เลื่อนระดับอาณาจักร การสะสมของข้าลึกซึ้งพอแล้วดูเหมือนว่าหลังจากเดินทางครั้งนี้ข้าจะต้องปลีกตัวไปฝึกฝนอยู่พักหนึ่ง หลินโม่อยู่รู้สึกว่าเขายุ่งเกินไปมีงานที่ไม่มีวันสิ้นสุดอยู่เสมอ ระหว่างการเดินทางเรือรบก็หยุดลงกระทันหัน ห้วงอวกาศลึกถูกปิดผนึกและหลินโม่อยู่ตระหนักว่าเขาอาจเข้าสู่อาณาเขตของเผ่าพันธุ์ใดเผ่าพันธุ์หนึ่ง ในเวลานี้เมื่อเผ่าพันธุ์ต่างๆรวมตัวกันเป็นพันธมิตรและทำสงครามกับเผ่ามนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ก็ได้เข้าสู่สภาวะสงครามเปิดใช้งานระบบป้องกันของตนอย่างเต็มที่ เผ่าพันธุ์เล็กๆบางเผ่าแม้จะอ่อนแอแต่ก็มีระบบป้องกันที่สมบูรณ์เช่นกัน เมื่อเปิดใช้งานพวกเขาสามารถปิดผนึกห้วงอวกาศลึกได้ เรือรบโผล่ขึ้นสู่พื้นที่ปกติและหลินโม่อยู่กวาดสายตาไปทั่วพื้นที่แน่นอน เขาได้เข้าสู่อาณาเขตของเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนอาณาเขตดาวที่เป็นของเผ่าชิงเหอ เผ่าพันธุ์นี้โดดเด่นด้วยความเร็วคล้ายกับเผ่าอินทรีทองแต่ไม่แข็งแกร่งเท่า พวกเขาเคยรุกรานเผ่ามนุษย์และต่อมาถูกเซียวจ้านเทียนทำให้พิการ พวกเขาได้ขโมยสิ่งของมากมายจากเผ่ามนุษย์รวมถึงรูปแบบที่สามารถปิดผนึกห้วงอวกาศลึกได้ พวกเขาอ่อนแอมากโดยไม่มีสิ่งมีชีวิตในขอบเขตอีกฟากฝั่งแม้แต่คนเดียว พวกเขามีเทพราชันมากมายแต่ก็ไร้ประโยชน์ สถานที่นี้อยู่ห่างไกลจากเผ่าปีศาจและเผ่าอินทรีทองหลินโม่อยู่นำจานรูปแบบสองแผ่นออกมามีความเย็นชาเล็กน้อยในดวงตาโชคร้ายสำหรับพวกเจ้า